สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องลุงวิมล คนทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือ ทั้งอันบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายแต่ว่าเมื่อนี้ วันเสาร์พี่น้องแต่ว่ามันหมมีหมองจอดรถ ลงมาทางใต้พี่ลงมามาอยู่ทางควายก่อนเมื่อนี้ หมองจอดรถบ่มีคนเข้ามาหลาย ก็เลยเลยลงมาทางใต้ก็เลยเลยมาถ่าย ควายก่อนเพราะว่าทางเทิงมันมันงัวอยู่ทางเทิงควายอยู่ทางใต้ เลยลงมาอยู่ทางใต้ อันชั่วสิย่างขึ้นไปหาควายก็มันก็ต้องใส่เวลาเพราะมันยาวเลยพี่น้องมันมันแบบสองสามร้อยเมตรบ่ ก็เลยเริ่มตั้งแต่ควายพี่ละพี่น้องไปฮะ เบิ่งนำกันเมื่อนี้ควายเขาหลายเด้ เขาเจ้าก็ซื้อขายกันดีดีเด้ห้อยเวียดก็มา มาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดพี่น้อง อืม ปล่อยเถิกไง ย่อมขาดทุนพันหนึ่งบัดนี้ ครับผม เขาเจ้าต่อราคากันนี่พี่น้องบุกเถิกไง เพิ่นว่าซื้อมาห้าหมื่น <laughs> เวียดบ่เมาบ่ โอ้เวียดบ่เมาเลยบ่ใจว่าซั่นพระทางพี่พี่น้องพี่ โอ้ ใช่ละควายเฮา
นี่ละแม่ลูกเนี่ยพ่อ
เป็นแม่ลูกที่
ครับเนี่ย
นี่พี่น้องเพิ่นว่าแม่ลูกว่าซั่น ลูกสร้างเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าใบหลอดครบ
ครับเนี่ยลูกมัน
นี่บ่ลูกเพิ่นลูกลูกลูกแม่ย่างดี
ครับลูกแม่ ครับ
นี่พี่น้อง
ลูกได้เจ็ดเดือน
แม่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูงร้อยสี่สิบกว่า
เพิ่นว่า
คือร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่ว่าซั่น ลูกจักตัวฮะ
ลูกลูกเนี่ยตัวสามพอ
ลูกตัวที่สามเพิ่นว่าพี่น้อง ลูกแม่ย่างดีเนาะ
อืม
ราคาห้องไว้เท่าไหร่
ห้าสิบสามพอ
ห้าหมื่นสามพัน
เออต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์เก้าอย่างวะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
สี่สองเจ็ดเจ็ด
สี่สองเจ็ดเจ็ดเนาะห้อยอย่างเนาะ
ห้อยน้อย
ห้อยน้อยทั้งใดบ้านเฮา
บ้านเต่าไหสังแก้ว
บ้านตังบ้านเตาไหสังแก้วเนาะนี่พี่น้อง
งามตัวสวมหมดละ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อนี่โทรเข้ามาเลย
งาม หมดละ
เพิ่นว่าควายงามตู้สมมาซั่น เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง เอาจบแล้ว
บ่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 ขายขายบ่ได้งอโอ้ยอย่าเฮ็ดบาปกันหลายบ่ได้อย่างนี้ดิ บ่ไปขายตัวนั้นพิษพูดนะ ขายพิษตัวนั้นอยู่แมนเดียวขายลูกมันออกไป
เก้าพัน
แต่ว่ามาที่ขายแม่มันอยู่
ให้เก้าพัน จะได้เศร้า
ขอบ่ได้ขอบ่ได้บ่เท่านี้เอาขอกัน
พ้นพ้นพ้น <laughs> โอ้ปากสั่น โอ้ อยากได้อยากได้เศร้าเขาให้สิบเก้า
ขายไปดิ
<laughs> เห็นไหนมันได้ฉีดแล้วก็ขายตัวเนาะเห็นไหน
ได้สิละขายหรือบ่
ขายรถแล้วมันได้ฉีดแล้วเนาะ
โอ้ เอาขาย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 
โอ้คือกินดีแต่สมุนไพรเจ้าแม่
ที่นี่บ่สมุนไพรแน่นอนเลย
โอ้ สมุนไพรเจ้าหอมห่วยๆไป หนังตาย่านได้เนาะสมุนไพรรุ่นนี้เนาะ
แม่นแม่น
<laughs> งามเนาะ เพิ่นว่าควายงามมาสั่น มาทางไหนล่ะยาย
มาจาก ทับตะกร้า
โอ้มาแต่คำตะกร้าควายงาม แม่ลูกบ่ยาย
แม่ลูก
แม่ลูกใส่ลูกเพิ่น ใช่ลูกเพิ่นลูกนี้ไปใช่ล่ะ โอ้ลูกตัวนั้นลูกแม่นั่นบ่ อืมมันได้ลูกจักตัวละยายนี่
สาม
ลูกสามแล้ว
จ้า
แม่สูงเท่าไรแม่นี่ ร้อยสามสิบบ่ สามสิบบวกสามสิบกว่าอยู่เนาะ นี่ลูกเพิ่นพี่น้องแม่นแม่นตัวนี้บ่ล่ะ โมแม่นเด้คนละตัวเด้ โอ้ตัวน้อยนั่นโอ้นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกแม่บ่ นี่พี่น้องลูกแม่ย่างดี หลายเป็นไรราคามัน สี่หมื่น โอ้เพิ่นจะได้สี่หมื่น รุดได้อยู่บ่ได้ยาย
รุดมาได้ได้จ้ะ
โอ้บ่ได้ได้บ่เพิ่นว่ารุดบ่ได้ได้ลูกแม่ได้เพิ่นว่านี่พี่น้อง
คือตามตัวมันล่ะ
เนาะ ห้องไว้สี่หมื่น ราคาห้อง
พูดอ่ะพูดพูดได้บอกควันได้ควัน
นี่พี่น้อง มีเบอร์บ่ละยายเบอร์เจ้า
นี่อยู่จ้ะ
ศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าสี่สี่
ห้าห้าสี่สี่
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
พ่อใหญ่เพชรกล้วยงาม
เพชรกล้วยงามทั้งอันคำตะกร้าพี่น้อง
คำตะกร้า
ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวแม่ดินี่ โทรเข้ามาเลยนี่ สี่หมื่นเพิ่นว่า มันได้ลูกจักตัวก็เหรอ
สามโต
ลูกตัวที่สาม
ท้องว่าง
เออแม่นี่ท้องว่างความสูงก็สิร้อยสามกว่าอยู่ดอกพี่น้องเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องค่ามัน ตัวน้อยนี่
พอว่าสิบห้าครับผม
หมื่นห้าพัน ลูกบักหยังล่ะ ลูกสร้างเนาะ สร้างอุดรไทยแม่มันเดสัน โอ้แม่บ่มี <laughs> โอ้นี่แต่ลูกเพิ่นว่าพี่น้องสร้างอุดรมาสันยังหุยอยู่
จังมาได้ครับ
เจ้าของบ่อยู่ติ
สวรรค์มันใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มันงามเนาะ ข้างน้องเฟิร์นบ่เนาะ เดี๋ยวกล้วยใหญ่ๆเขาเจ้าออกมาขายพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ แม่บอกใหญ่ แม่ลูกแม่ลูกคุณนะ ปล่อยฟาร์มเลยเนาะ แต่ว่าเจ้าของคนยังไม่เห็น มันยังเด็กอยู่ยังเศร้าอยู่ อันนี้เข้าไปเสินตัวนี้ โอ้ ลูกยังแล้วนี่ เพชรล่ำโขง นี่พี่น้อง ป้าดงามเนาะ ได้จักเดือนเลยฮะ
ได้ปีกว่าครับผม
ลูกเพชร เพชรล่ำโขง ความสูงวัดวัดได้หลายเลย
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปด ค่อยปีกว่าเนาะ
ครับผม
มึงหางยาวบ่ เพชรล่ำโขงโอ้หางก็ดีอยู่พี่น้องท้ายก็ดีอยู่ ลูกเพชรล่ำโขงมีเอกสารบ่ เนาะ
เอกสารครบ
เอกสารครบใบหลอดครบพี่น้องเพิ่นว่า งามดิ แม่นางแม่สาว เท่าไดราคาเพิ่น
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าพันราคาห้อง ต่อรองได้เพิ่นว่าแข้งขางามๆพี่น้อง สามหมื่นห้าห้าพันราคาห้องต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเขามีเบอร์เนาะศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าสามครับผม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่หกครับ
สี่สี่หก
สองหนึ่งแปดห้าครับผม
สองหนึ่งแปดห้าทางไรบ้านเฮา
อ่าอยู่วาริช
ฮะ
อยู่วาริชครับผม
อยู่วลิตวลิตเด้อพี่น้องเด้อทางวลิตพุ่นล่ะผู้ใดสนใจ อยากได้ลูกเพชรลำโขงโทรมาพี่น้องโทรมา งาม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 พี่น้องงามงามเลย เอาเป็นควายงามพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะ นี่พี่น้อง
แม่ลูกนะครับนี่แม่ลูกเนี่ย
เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกแม่ลูก
แม่เนี่ยสาย เพชรอุดรหมดแล้วลูกเนี่ยสายเบิ้ม
โอ้เพิ่นว่า ลูกตัวอันนี้ลูกเบิ้มบ่นี่
แม่ แม่สาวครับ
ลูกเบิ้ม แม่สาวได้ยักเดือนยักปีแล้ว
โอ้ก็ได้สิบห้าเดือนหนึ่งนี่
เพิ่นว่าสิบห้าเดือน
ปีปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนพี่น้องนี่
เนี่ย
สูงเท่าไหร่ล่ะความสูง
ร้อยสี่สิบบวกพอดี
ร้อยสี่แต่ว่านี่เป็นแม่เพิ่นเนาะ
แม่ แม่น่ะร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้อันนี้ลูกอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูก
ยกได้แยกได้
โอ้แยกแยกก็ได้พี่น้อง
อ่าอยากได้เติมแม่ก็ได้อยากได้
อืมแม่แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องด้วยพี่น้องเด้อ เบิ่งถ่ายเพิ่นดู อืมท้องสมยังไว้
ผสมมัน เจ้ายอดรัก
ยอดรักเนาะ
นะ
เพิ่นว่าสมยอดรักไว้พี่น้อง งามทั้งแม่ทั้งลูกเท่าใดบาทนี่ลูกมันนี่
ลูกเนี่ยเปิดได้สี่หมื่นห้าพันบาท
แต่ลูกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง แต่ลูกราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าพัน แม่เด้บาทนี่
แม่เนี่ยเปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาท
แม่เนี่ยหกหมื่นห้าพัน ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้น้อยหนึ่ง
อันซื้อทั้งสองได้บาทนี่
ซื้อทั้งสองกับรถให้
แพงส่วนรถยังหลายเติบ
รถรถให้ส่งฟรี
ส่งฟรีพร้อมเพิ่นว่า
ซื้อทั้งสอง
อันเอาทั้งสองเลยพี่น้องเด้อ
ถ้าเวียดก็ให้ละสี่หมื่นเก้าแล้วแม่มัน
บ่ เอาผู้ใดสนใจ
ขายบ้านได้
โทรมาหาพอบอกเป็นเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
ฟองเป็นกล้วยงามครับอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรครับผม
พอบอกเป็นควายงามพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้องามๆเด้อ ข้างน้องเฟิร์นแม่นบ่ล่ะนี่ นี่พี่น้อง คอยน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นแม่ลูกบ่
แม่ลูกค่ะ
อืมแม่ลูก แม่บอกไง
สี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่นี่เพิ่นว่า สูงร้อยสี่สิบเจ็ด นี่พี่น้อง
ประกันร้อยสี่สิบหก
ประกันให้ร้อยสี่สิบหก อืม เพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวนี้ตัวที่สองค่ะ
ลูกสองนี่พี่น้องนี่ลูกคนนี่เนาะลูกแม่หรือผู้ล่ะ
ตัวเมียค่ะ
ลูกตัวเมีย ลูกตัวที่สอง แม่ลูก สูงร้อยประกันร้อยไว้ร้อยสี่สิบหก ลูกตัวที่สองเนาะ นี่พี่น้องมา
ลูกก็จะเลิศนะคะ
โอ้ลูกนี่บ่เก้าเจริญนี่พี่น้องราราคาเปิดไปหลายเป็นไร
ราคาเปิดแม่ลูกเปิ้ลเปิดไว้หาหมื่นเก่า
ห้าหมื่นเก้าเนาะนี่พี่น้องราคาเปิดห้าหมื่นเก้าราคายังต่อรองอะไรอีกมาจะครบแล้วมือนี่
เอามาคมหนึ่ง
ครบเดียวเนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าเอาน้องเฟิร์นคนสวยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยนี่พี่น้องเป็นแม่ลูก อ่ะสายเลี้ยงพี่น้อง ห้อยปีขาย ขายสิบห้าพันว่าสัน โอ้ยก็ได้ดีเลยเนาะ ว่ามันกลางตองเนาะยังได้ฮอดสิบห้าอยู่เว้ย ปานว่าแต่ค่อยถือค่อยถือ <laughs> สิบห้า โอ้เห็นน้ำบ้านเจ้าซื้อบ่สิบห้านี่ น้ำเพื่อนคนนี่ <laughs> โอ้ซื้อมาสิบเอ็ดเห็นบ่โอ้หันซ้ำนี่ซื้อสิบเอ็ดก็จะมาขายสิบห้าประมาณนี้เนาะเขาบวกค่ารถค่าเรือเนาะ โอ้อยู่น้ำกันพี่น้องก็บ่ได้ก็หลายๆดอกเนาะ ซื้อสิบเอ็ดมาขายสิบห้าก็สี่พันกับน้ำมันอีกเด้เนาะ แล้วมันตลาดเดียวมันบ่ได้ขายได้บ่ต้องไปสองสามตลาด <laughs> โอ้
ขอเบอร์ติดต่อ
นี่
ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์
กล้วยคนสวย
เก้าสี่ห้า
โอ้
ศูนย์สามเก้าสอง
กล้วยกับคนงามสักวันเนาะหัวหน้าเนาะ
สองเบอร์เลยค่ะ
ลาเส้น ลาเส้นมันนั่นควายกับง้อแผงงามกว่ากัน ควายกับง้อแผงงามกว่ากัน ควายงามกว่าบ่ควายควายคนกับควายไหม
สนใจโทรหาน้อง
โอ้คนงามกว่า
คนต่อบ่ได้คุยต่อได้
บ่คนหามต่อ
เขามีเจ้าของแล้วเลยต่อ
บ่โอ้มีเจ้าของแล้วโอ้ต่อบ่ได้
คนน่ะไม่ได้คืนค่ะ
โอ้ คนมีแต่จะขึ้น
ผมมีต่อลง
ต่อลงบ่ได้คน ขึ้นขึ้นอย่างเดียวคนว่านี่พี่น้อง โอ้ยทายทายเพิ่นแล้วทายไว้แล้ว
ไทยไว้อยู่ไทยบ่ครับ
บังบ่คักบ่ฮะ
เอาเอาน้องแม่ไปจับ
นั่นน้องเนยเขามาจับไว้ไว้
อย่าเพิ่งไทยนะ
โอ้บ่ให้
ท่านได้บอกให้ไทยอยู่
เดี๋ยวตัดให้ก็ได้ดอกยันบ่ได้ทา
สวยอยู่เนาะ
ยันบ่ได้ทา เพิ่นยันเพิ่นนั้นบ่ได้ทาสวย
นั่นงามแล้ว
เอาได้ทาสวยแล้วบ่เอาแล้วบ่ action โอ้พี่น้อง เบิ่งควายหรือเบิ่งคน
ลูกเพชรน้ำโขง
ลูกเพชรน้ำของบ่
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดได้จักเดือนล่ะ
ควายเลยจักเดือนเอาไว้
สิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือน
ลูกลูกเพชรล่ามโค้ง
ควายสูงร้อยสามสิบแปด
เพิ่นว่าสูงร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ร้อย แปดร้อยสามสิบห้าบ่ขาดควายสูง
เนาะความสูงราคาเด้บัตร
ห้องไว้สามสิบห้าจ้ะ
สามหมื่นห้าพัน
ห้าพันต่อรองได้
ราคานี่ยังต่อรองได้พี่น้อง ลูกเพชรลำโขง เพิ่นว่าต่อได้เบิดคืนว่าสั่น เบอร์เด้บาทเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าเจ็ดศูนย์
อู้ตายตายตายเย็บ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 
ไฟเหยียบ ไอ้
ยาวไหมศูนย์ยังก็
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
จ้ะ
น้องยังก็เหรอ
น้องเนย
น้องเนยน้องเนยคนสวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาไว้ๆเด้อดิมีตัวเดียวนี่ได้งามกว่าโมอยู่นี่เนาะ มีตัวเดียวงามกว่าโมห้อยบัวเจ้าเอาบ่
ขายแล้ว
ขายแล้วเหรอ
ขายถือถือ
คือคือเถือกแค่เขาก็ว่างัวแพง
จนผู้อยู่เฮือนผู้เขาเรียกกันโทรมาด่าค่ะ
บ่จะขายถือกได้ไหมให้ได้ก็ได้
แม่นอยู่น่ะโซเฟอร์ยังว่าว่าโอ้มึง้
โอ มันเป็นขายผู้บ่าวบ่จังถือก
โมแม่น ผู้เฒ่าซ้ำ
ผู้เฒ่าจ้อย
โอ้คนละเทื่อหน้าเทื่อหลังคนละเทื่อหน้าเดี้ยวมาเบิ่งข่อยอยู่ผู้เฒ่า
โอ ย เออ ขายผู้บ่าวแม้ยังขายถือกเนาะ
แม่นบ้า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 น
แม่นขายผู้เบา
เด็ก
ขายบ้านขายให้ไม่ยิ่งน้ำกันมาขายแพง
ขายแพงโอ้บัดผู้บ่าวบัดขายถือก
ผู้ชายนะโอ้ยหลงคารมข้าเจ้า
เนาะ เป็นไงอันบ่าวเวียดเฮามือนี่
บาเวียดนะบ้าถึงลูก เอามีแต่ผู้ชายอยู่นี่เนาะอันคนไทยเนาะบาเวียดมันอนุน้อย
บ่ โอ้
เพราะว่า
อายุน้อยบ่าวเวียดอายุน้อย
เพราะว่าผ่านมาแล้วมันผู้น้อย
โอ
มันบ่ยาว้บ่ใหญ่คือผู้
บ่ยาวบ่ใหญ่คือคนไทยผู้นี้ของใหญ่ของยาว
เว้เว้
บ่
อันนี้ก็ซื้อสมซอยกัน
เออสมสมเด้
เออสมสมสมอย่าลืมสมดิสมเนื้อ
สมสม สม
น้องมันแหละมีแห้งมันบ่
โอ้
เอ้ยสมเนื้อ
โอ้คนไทยของใหญ่
ใหญ่อยู่
โอ้เวียดของน้อยโอ้นี่ของผู้ของใหญ่ผู้นี่ดิ
แม่นโอ้ย
มาของใหญ่เลยเนาะ
โอ้คนว่า คนไทยของใหญ่
เดี๋ยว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 อันกล้องน่ะไปทางอื่นเดี๋ยววะ เป็นอย่างที่จอจงใส่แต่ข่อย
บ่เพิ่นว่าคนไทยของใหญ่ว่าซั่น
แมนแมนแมนว่าได้ของใหญ่
อืม
จะไปใส่ตาม้วนหลายแล้วนั่น
โอ้ บ่ บ่ โอ้ อ๋อหาพุ่นกับฟังพุ่นบาดนี่
แอน
โอ้สไลด์นอแม่นั่นเนาะ
ซื้อแล้วไปซื้อแล้ว
เย่เย่เย่เจ้าว่าสไลด์แม่นี่
มึงด่า
กำลังสุลมุนวุ่นวาย อาดแม่งามๆบันตายซื่อๆบัน อืมเท่าไหร่ราคาเพิ่น ซื้อสามหมื่นห้า อาดมางามแท้บัน ซื้อเลี้ยงที่ สามหมื่นห้าลูกหยังล่ะ บ่ถามฮอดพ่อฮอดลูกเห็นมันงามแล้วเอาเลย อ้าพี่น้องงามอีดีเด้ เพิ่นว่าสามหมื่นห้าว่าซั่น อ้าแข้งขาไหม สามหมื่นห้าพัน โอ้ยควายแม่มันงามเลย มาซื้อไปเลี้ยงเนี่ยพี่น้องเฮ้ยมันงาม สูงร้อยเท่าไหร่ เกือบร้อยสี่หอดเลยเนาะ นี่พี่น้อง ร้อยสามสิบแปดก็ยังบ่อายุยังบ่หลายเนาะ ก็ สามหมื่นห้าบาท ตะกี้เนี่ยสามแสนพอได้ซ้ำนี่ ทราบไปเห็นวะ โอ้ได้อีหลีแล้วโดนไป <laughs> ซื้อไปเลี้ยงพี่น้องมาซื้อแน่พี่น้องเล็บก็ดีเนาะ แข้งขาดีบัดพี่น้อง
แต่ว่าขอโทษกันให้ลูกงามก็ได้ราคาขึ้นไป
โอ้ได้เนาะ
กันลูกขี่ไล่
มันขึ้นอยู่กับการให้ลูกเนาะ
แม่นครับ
การให้ลูกงามก็ ก็ถือว่าได้ราคาดี นี่พี่น้องเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นซื้อแล้วพี่น้องเพิ่นซื้อไปเลี้ยง เอาผู้ใดอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วฟ้าวมาซื้อได้พี่น้องได้สวงนี่เนาะจะมันเป็นแต่ซื้อแห้งเนาะ จังน้อยมันขึ้นละบาทนี่จะได้ซื้อควายแพงแล้วบาท ฟ้าวมาซื้อช่วงมันลงราคาลงนี่เนาะ
ห้าหมื่นละเด้อนี่เด้อ
เนาะ มา เบิ่งควายช่วงสายมันเป็นสิละ พระเจ้าก็เอาหนีเบิดล่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ไล่เมื่อเช้านั่นไล่ตอนเช้าๆพี่น้อง สวยมาบัดนี่เขาเจ้าก็เอาไปเบิดละพอพันจักไปใส่ดอก เบิดล่ะตลาดมันกว้างพี่น้องมันไปบ่ทั่วดิ ผู้ไปก็ได้มีแต่ด่าน ไปเจอแต่ด่าน ด่านมันหลายพี่น้องเลยไปบ่ทั่วกลับมาบัดนี้เบิดแอดแลนด์แล้ว พอพันจักไปใส่บาทนี่ โอ้ขายถึกบ่ โอ้ก็จะขายถึกได้ไหม <laughs> เขาซื้อถึกก็ได้ขายถึกที่ <laughs> โอ้มาพี่น้องมาเบิ่งห้อยไผ่บาทนี่ไอ้ผู้เดียว
ขายแล้ว
เนาะ
ขายแล้ว
ขายแล้วเนาะ โอ้นี่พี่น้องเลี้ยวบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่เท่าไรแม่นี่
เอาเอาเป็นคู่ก็ได้เป็นแม่ก็ได้
เป็นคู่เนาะ
แม่เอาสิบสาม
สิบสาม หมื่นสามพันเพิ่นว่า นี่ ห้อยไผ่หมื่นสามพัน
สิบสาม
สิบสามหมื่นสามพันตัวนี้ตัวนี้เด้บาทนี่ อันนี้ลูกยังนี่
ลูกสร้างอุดรทั้งสอง
สร้างอุดรทั้งสองพี่น้อง
สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยเนาะเลี้ยงมีหุยพี่น้องตัวแม่เด้เนาะ
ตัวแม่ทั้งสอง
ตัวแม่ทั้งสองพี่น้อง
สร้างอุดรทั้งสอง
สร้างอุดรสิบห้าห้าร้อย <laughs> ราคาห้องต่อรองได้แม่นี่เด้บ้านนี่
อันตัวนี้อัน อ่าอ่าโอ้ยอย่าให้ไปส่งตัวมันไก่เนาะ
บ่
หกพันห้าหก
หกพันห้าเนาะ
มาเอาเอง
มาเอาเองหกพันห้า
เอาอยู่หกพันห้า
เหลือสามตัวนี่บ่
เหลือสามตัวนี่
เหลือสามตัวตัว
เอาอยู่หกพันห้า
เอาเป็นคู่ก็ได้นี่
หกพันห้า อืมพี่น้อง
คู่ก็ได้นี่
เป็นคู่ก็ได้เนาะคู่เท่าไหร่คู่นี่
คู่นี่ตัวนี้สิบห้าร้อยตัวนั้นสิบ สิบสาม
สิบห้าห้าร้อยตัวนั้นสิบสามเนาะ
เป็นเก้าแปดห้าร้อยเนาะ
เก้าแปดห้าร้อย
เออเก้าแปดห้าร้อย
เป็นคู่เลยเนาะ อันนี้หกพันกว่า ราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง ห้อยไผ่ ทางว่านอนพอละพี่น้อง
เอาเก้าแปดในคู่เหนียว
เอาผู้ใดสนใจเศร้าแปดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่
เราเป็นตัวก็ได้
สองหมื่นแปด ถ้าเป็นตัวตัวนี้สิบห้า
สิบห้าห้าร้อย
ตัวนี้สิบสาม
สิบสามสิบห้าห้าร้อยตัวนี้
สิบห้าห้าร้อยตัวลูกบักเหลืองเหลืองพี่น้องอีเหลือง นะเอา ราคาห้องต่อรองได้ห้อยไผ่บ้านนอนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองห้อยไผ่บ้านนอนพี่น้องเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเรื่องนี้ราคาเพิ่น
โอ้ยอยากได้น้ำเพิ่นสองหมื่นเก้าพัน
โอ้ สองหมื่นเก้าพอดี
สองหมื่นแปด
เพิ่นให้สองหมื่นแปดล่ะ
เออมันขาดทุนอยู่พันหนึ่ง
โอ้เหลืออยู่ขั้นเดียว อันได้สองหมื่นเก้าละขาย
ขาย
นี่พี่น้อง
ขึ้นพันหนึ่ง
ห้อยจงเด้พี่น้อง เศร้าเก่าสองหมื่นเก้าผู้ใดสนใจละโทรมาเบอร์
โอ้ยจำ
ศูนย์ยังละบาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะศูนย์มา
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
ห้าสามหนึ่งหก
ห้าสามหนึ่งหกเอาห้อยจง
ส่งมาจากบึงของ
บึงของหลวงคนละพี่น้องมื้อนี้งัวควายขายดีเนาะขายจนเกลี้ยงเหลือตลาด
ดีแล้วขายถือ
ขายดีขายถูก
ขายหรู
โอ้เพิ่นว่าขายขึ้นมาได้ขายลงเนาะ นี่พี่น้อง <laughs> ไอ้จังไหนมันขายขึ้นมาได้ขายลงตัว มื้อนี้เกลี้ยงเลยตลาดเด้พี่น้องเขาจะเอาไปเบิดล่ะต้องเอาไปใส่บาท ว่าสิหาพอพันธุ์บ่เห็นดอก พุ่นน่ะพอพันธุ์บักใหญ่นึง จักเพิ่นซื้อกันจักบาทบ่ฮู้จัก มาบ่ทันตอนเขาเจ้าซื้อกันพี่น้อง เขาเจ้าเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้แม่สาว ลูกหยังล่ะ โอ้บ่ได้พอมาเนาะบ่ได้ใบได้หลอดมา แต่ว่าเป็นแม่นางสูงอยู่เลยเนาะ ร้อยเท่าใดฮะ เอา ร้อยสามสิบเจ็ดถึงกำลังทายเขียวเนาะ เขียวหนารุ่นสองเหลี่ยมพี่น้อง เท่าไรราคาเพิ่น
ราคามัน ห้องไว้สิบเก้า
โอ้หมื่นเก้าพันนี่เอาราคาห้องยังต่อได้อีก นี่พี่น้องสิบเก้าคนว่า ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อมีบ่ล่ะ ผมมีเบอร์เนาะ อยู่ตลาดโคกเจริญล่ะพี่น้องสิบเก้าคนว่าห้าตัวเนาะ เป็นแม่ลูกบ่
อันนี้แม่ลูกค่ะ
โอ้แม่ลูกลูกผู้ย่างดีพี่น้อง
มีใบมีหลอดความ
อืมลูกตัวผู้ลูกยังลูกคน
ลูกบิ๊กเบิร์ดค่ะ
บิ๊กเบิร์ด
ค่ะที่ได้ฟังในไอ้
แม่เพิ่นในท้องเพิ่นเลย
ลุงตะวัน
ลุงตะวันไปติ
ค่ะ
จักเดือนแล้ว
ไอ้ วันที่ห้าพฤศจิกากับขวดค่ะ
โอ้หาพฤศจิกาคลอดเรียบร้อยพี่น้องลุงตะวัน โอ้หางดีหางดีพี่น้องความสูงสูงเท่าไหร่
ผู้ใดวัดค่ะ
ร้อยสามหอดบ่ฮะ ร้อยสี่ห้าคุณบอก พอเลยยิบ <laughs> ราคาหลายไปได้แม่ลูกนี่ หกหมื่นห้าพันพี่น้องนี่นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกสาวลูกเถิกเนาะ นี่ลูกเพิ่น ลูกตัวผู้ ลูกกับหนังหนาดีพี่น้อง นี่ เท่าไหร่ก็ราคา หกหมื่นห้าพันอันโคบนี่เนี่ยบัน
ไอ้นี่สามตัวนะคะฟองสี่สิบห้า
สามตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูกนี่สี่หมื่นห้าพันนี่ตัวนึงเนาะตัวผู้นี่เนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาติดต่อเบิ่งเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์แปดหกค่ะ
ห้าศูนย์แปดศูนย์
แปดหกค่ะ
แปดหกห้าศูนย์แปดหกเนาะห้อยป้างพี่น้องห้อยป้างแม่นเด้เนาะ ห้อยป้างผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาไอ้เวลาบ่ฮอดชั่วโมงเด้อพี่น้องตลาดแปนมื้อนี้ก็เหลือตั้งแต่เขาเจ้าคันดาวขึ้นรถเด้อนี่ เห็นบ่ นี่ เขาเจ้าซื้อไว้เบิดเลย รอเอาขึ้นรถซื่อๆนี่ละเบิ่งเอาพี่น้อง จะขาย <laughs> จะขายดีบ่ดีเบิ่งเอารถ เรื่องขายนี่ขายดีเรื่องราคาเนี่ยบ่ฮู้นำว่าดีหรือบ่ดี ให้เบิ่งเอา เพราะว่างัวว่าควายช่วงนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มขายดีขึ้นแล้ว แต่ราคาก็ยังบ่บ่ดีปานใด เห็นบ่แป๊บเดียวยังบ่ถึงสองโมงเบิดละควายในตลาดเบิดแล้ว สมควาย
ร้อยหกสิบ
จักพ่อพันธุ์จักโต
พอพันยังบักไงบักเดียวหั่นละ
บักเดียวสมเสียจักบาทบาทนี่
ผมสองพันครับ
สองพัน
ครับสองพัน
เออ
เออ
เอาเขาเขาออกมาบ่
ผมไปทับก็ได้
โอ้ใกล้ๆกันไปก็ได้เขามาก็ได้เทียละสองพันประกันนักเทียบัน
ประกันสามเที่ย
สามเที่ยเนาะ
เอาจนติด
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 เอาเบอร์เบอร์เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็
ผู้อยากผสม
สาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สี่สี่
สี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สี่สี่แล้วก็หนึ่งหยัง
สี่สี่แล้วก็หก
หก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ครับ
พ่อใหญ่เพชรควายงาม
พ่อใหญ่เพชรกล้วยงาม
ผู้ใดมีพอพันธุ์สมหรือว่าอยากได้ลูก
ผู้ใดอยากสมผู้ใดอยากสม
ผู้ใดอยากสมก็โทรมานี่ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็มี
ครับ
เอาโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
จังซี่ก็มา
นี่จังสีมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ